สวัสดีค่ะคุณลันตา
คะ
วันนี้อุดหนุนอะไรไปคะจากร้าน Shop Shop Sweet แล้วก็ Toy_Sweetie ค่ะ
ใช่
อุดหนุนอะไรมาคะ
อุดหนุนสกุชชี่นะคะ แล้วก็เป็นสลามนะคะ
ขอดูของหน่อย
มา อันนี้ค่ะสกุชชี่
นี่อุดหนุนไป
แพนด้าจัมโบ้ค่ะ
นี่อุดหนุนทั้งหมดเท่าไหร่คะ
20 บาท
ทั้งหมด
ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
ค่ะ ลองบวกให้ดูสิคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้20ค่ะ
ตัวละ
อันนี้ตัวละ5 บาทค่ะ
ก็เป็น35
35 บาท
อันนี้
อีก5 บาทก็เป็น45ค่ะ2 อัน 5 บาท
ค่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูสลามกันเลยนะคะ อันนี้เริ่มจากผสมสีใช่ค่ะ
นิ่มมาก
นี่ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ นิ่มมากเลย
ยืดด้วย
ใช่ยืด
มาดูอันต่อไปกัน
ดี
ต่อมานะคะ เป็นนี่ค่ะ สีเขียวนะคะ
โอเค ต่อไปนะคะ
ยืดด้วย
นี่
ต่อไปสกุชชี่หน้าบือนะคะ
สโลมาก
ก็จะมีที่แขนด้วย
โอเคค่ะ ทุกอันมีที่แขวนนะคะ อุดหนุนร้านนี
ใช่ค่ะ
้
งาบือ
นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูของทั้งหมดเลย นี่เอามาไป
เดี๋ยวให้ดูทั้งหมดนะคะ
นี่
ค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็จะเป็น
เนื้อไดโนเสาร์
IG มี 2 IG นะคะ ก็จะมี toy_sweetie แล้วก็ shop shop _sweet นะคะ sweet มี t 2ตัวนะคะ sweet นะคะ ส่วน toy sweetie นะคะก็ toy_sweeti นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากที่จะซื้อสกุชชี่ซื้อสายสะพายข้างกระเป๋าเสื้อผ้าสลาม
ไอ้เหี้ยของ
อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าชุดทำสลามที่บ้านก็มีนะคะ แล้วก็น้ำยาทำสลามด้วยนะคะ ก็ add ID มาที่ ID Line นะคะ Kitty Kitty Cat Cat นะคะ KITTY KITTY KAT KAT นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Hat Miku นะคะ HATMIKU01 นะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอฝากติดตามกันด้วยนะคะ ที่ YouTube ศุภเสกข์ อุดมนะคะ แล้วก็
ขอลาไปก่อนด้วย
subscribe นะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ก็จะมารีวิวแบบนี้เหมือนกันนะคะ
สกุชชี่
สำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยภาพสวยๆงามๆจาก IG Shop Shop Sweet หรือว่า
ไทย
toy_sweetie นะคะภาพสวยๆ
ไม่ วางดิ
จากคนที่อุดหนุนไปนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย